มาค่ะ รีวิวหนังสือ Home Lover ฤดูกาลแสนอบอุ่นกับคุณที่รักบ้าน เรื่องและภาพโดยอิดะเชียกิ แปลโดยธนกรบรรจงปรูพัฒาของสำนักพิมพ์พิโกโลนะคะ เล่มนี้ราคา สองร้อยเก้าสิบห้า บาท เป็นราคาเต็ม แต่น้านงซื้อด้วยโปรโมชั่นงานหนังสือของร้านนายอิน ก็เลยจะลดราคามาแต่จำไม่ได้ว่าซื้อมาเท่าไหร่ แต่น้านงอยากบอกว่าเรื่องนี้โดนปกตกตั้งแต่แรกเห็นสำนักพิมพ์โพสต์ลงก็คือแบบปกตกมาก มันน่ารักมาก แล้วลายเส้นมันอบอุ่น การใช้สี การให้สีโทนมันอบอุ่นมาก ในเรื่องนะคะ ไม่ได้มีดีเทลอะไรมากมาย แต่จะเป็นการเล่าสั้นๆถึงชีวิตประจำวันงานอดิเรก แล้วก็ของหญิงสาว ห้า คนที่เป็นประเภท Home Lover ใช้ชีวิตในห้องเล็กๆ เรื่องมันก็จะสั้นมากๆเลย มีไม่กี่หน้า แต่ว่าแต่ละคนน่ะก็จะมี character ที่ต่างกันไป เพราะฉะนั้นรู้สึกเลยว่าเราอาจจะเป็น Home Lover ซึ่งเป็นคนใดคนหนึ่งในนี้ก็ได้ แล้วมันน่ารักอ่ะ แล้วมันอบอุ่นอ่ะ ทำกับข้าวกินเอง อยู่ในบ้าน อยู่ในห้องที่เป็น safe zone เปิดทีวีดูหนังกินอาหาร มันดีมากเลยอ่ะ ดูจบแล้วแบบโคตรดีต่อใจเลยอ่ะ แต่คือถ้าใครคาดหวังว่าการ์ตูนมันจะเป็นเรื่องเป็นราวอะไร ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือมันเป็นเรื่องและภาพที่เป็นแบบการเล่าสั้นๆ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องการ์ตูนเรื่องยาวแบบที่โคนันอะไรพวกนั้น ถ้าใครเคยอ่านหนังสือของมูนินน่ะ จะเป็นสไตล์นั้น แล้วก็เป็นงานญี่ปุ่นที่ลายเส้นสวยมาก เล่มอาจจะบางหน่อย ราคาแรงนิดนึง ก็จะมีโปสการ์ดแถมให้สองใบพร้อมกับที่คั่นหนังสือ โปสการ์ดก็บางหน่อย แต่รูปสวย รูปน่ารักมาก ทั้งสองใบเลย น้าน้องชอบมากเลยอะ แล้วก็เนี่ยประโยคแรกนะ ของหน้าแรก หนังสือมีแต่จะเพิ่มขึ้นทุกวัน ทุกวัน ทุกวัน แต่ก็ยังมีที่ให้วางเล่มใหม่อยู่นะ เนี่ย น้านงชัดๆเลย น้านงเป็น Home Lover แน่ๆ จริงๆนะ